กรุงเทพ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ มื้อนี้แอดมินจะมาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณแม่นางนะครับ คุณแม่นางกับคนฝันแม่นนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับ คุณแม่นางเพิ่นฝันได้ตีได้เด็ก 3 ตัวนะครับ504นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ วันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับ แม่นางเพิ่นจะ ฝันแบบใดนะครับ ให้ไปตีความฝันนำกันด้วยครับเด้อให้ไปตีความฝันกับแม่นางด้วยกันนะครับ
แม่สวัสดีค่ะ
จ้า
แม่สวัสดีครับแม่
ก็สวัสดี
ครับ
ครับ
คุณแม่นางนะคะท่านผู้ชม แม่มาแต่ไส
โอ้แม่มักแต่ลกหญ้า
โอ้มาแต่โลกหญ้า
ลกหญ้าเขาโอ้
ค่ะ เมื่อนั้นเฮาได้ลงคลิปไป
ลงไปแล้วติ
อันมือที่เฮามาหากันเนาะเจอกันอยู่นาวัดเนาะแม่เนาะ
อืมอืมอืม จ้ะ
เมื่อนั้นอีแม่บอก เลขไปตัวใดก็ฮะ
620
620
เออ
เมื่อนั้นนี่เป็นความฝันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ก็เดิม
เมื่อนี้อีแม่โทรมาหาหนู
เมื่อ ก็เดิมๆนี่แหละ
บอก
เดิมๆยายบ่เปลี่ยนตัวเลขดอก
เพิ่นมาฝันย้ำบ่แม่
บ่ย้ำแต่ว่าบ่ฝันก็คือฝันน่ะฝันเขาจะเอาเงิน5,000มาให้
ครับ
มีแต่แบ่งเศร้า
ครับ อ้าว
เงิน5,000น่ะ
อันนี้คือฝันใหม่
จ้ะ
คุณแม่นางฝันใหม่ฝันว่าจะไดก็แม่
พันเขาเอาเงินมาให้เลยมีแต่แบ่งเศร้า5,000เงิน
มีแต่แบ่ง20
มีแต่แบ่ง
ครับ
20ก็เลยสิเอาเดิมๆยายบ่เปลี่ยน
อ๋อเจะพ่อแม่โทรหาหนูเนาะ
อืม
อืม
อีแม่บอกว่าจะไดก็
อ๋อ
<laughs> แม่ฝันแล้วว่าซั่นเนาะ
ก็เลยพันเดิมๆเลยยายบ่เปลี่ยนเขาสิเอา
ครับ
ค่ะ
เลขตัวเดิม เน้นๆคือ20นั่นแหละ
ครับ
ค่ะจังใดคือคิดว่าเดิม
ก็เดิมมาแล้วอันถ้าสิว่า
มันมีอัน20ติ
แม่น
อ๋อ
เพราะว่ามีแต่แบ่ง20นะ
อืมก็เอามาให้นะ
เขาเอามาให้นะ
พี่น้องคะอันถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนะแอดได้ลงคลิปไปแล้วเพราะว่าคุณแม่บอกเมื่อนั้นในความฝันเนาะ
จ้ะ
ว่าแม่ ให้นี่620
620
ค่ะให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้ว
อันที่ว่าฝันไอ้ที่เขาเอาเงินมาให้นี่แหมฝันเมื่อใดแม่
พันคืนเมื่อก่อนน่ะนะ ตื่นมาข้อยก็โทรว่าเจ้าสิมาหรือบ่มาก็เกี่ยวกับเพิ่นผู้นี้พันแหน่ก็เลย
คุณ เกี่ยวกับไผแม่
อันเพิ่นผู้นี้ว่า
แม่จอยเนี่ยบ่
แม่จอยนี่เจ้าก็ว่าอันเอ็นมาแน่
อืม
เขาก็เล่าพันแล้วเขาก็เลยโทรหาเจ้าให้เจ้ามาสัมผัสเอาเองนะ
โอ้ ที่แรกหนูก็ถามแม่เนาะหนูได้ยินว่าอันแม่จอยก็ซึ่งเป็นน้องของเป็นน้องได้เนาะ
อืม เป็นน้องเนาะ
เป็นน้องของแม่นางนะคะพี่น้องคือสองพี่น้องเนี่ยคือเป็นจะได้กับแม่ภูมิเจ้าที่ดีแม่นบ่
อืม เจ้าเพิ่นก็ว่าดีอยู่เด้อแหละม่วนม่วนที่อยู่นี่ทั้งแม่อยู่หันน้องๆอยู่นี่
เป็นพื้นติดกัน
พื้นติดกัน
ค่ะ
คำแพงคันซื่อๆ
แต่ว่าลักษณะภูมิเจ้าที่นี่เพิ่นมักมาบอกโชคบ่คะเฮาจั่งใด
โย่ กะสิเล่าแต่ดนแล้วล่ะเนาะ
อืม
ยายก้างหมุงนะ
มันจะได้บัดนี้
ก้างหมุงหั่นใช้หมุงนี่มันสิไปยักยักเด้ ยักมัน72
อยากจะได้เนาะบาดนี้
อันซ้ายหมุงมันสิงอน่ะนะงอทับไปนั่นก็เลยสีให้แพนเบิ่งว่าเออ
ค่ะ
มันเป็นเลขหยังอันนั้นก็เลย
ค่ะ
เออ
อืม
อันเจ้าที่นี่แหละ ก็เลยว่า เออ จักมันเป็นเลขหยังอันนั้นนั่นแหละ72ช่วงนั้นเพิ่นขายเลขเด้
อืมค่ะแม่
อืม
เป็น 72บ่
เคย มันเป็น 72ก็เลขออก 72
มันออก 72บ่งวดนั้น
แต่ก็บ่แม่นเดี๋ยวนี้ได้แต่เดิมๆแต่ย้ายมาอยู่แผนกอะ
อันนี้เว้าแตะก่อนแตะเก่าแต่ว่ามาเล่าใหม่ซื่อๆที่ว่าเล่าให้ฟังนี่คือว่าคล้ายๆกับว่าตัวเลขนี่คือได้จากภูมิเจ้าที่อยู่นี่
มาเล่าใหม่ซื่อๆ ภูมิเจ้าที่อยู่นี่กันเพิ่นสิให้เพิ่นคือให้นะ
ให้จากความฝันแม่นบ่
ให้จากความพัน
อืม
แล้วก็บ่แม่นเพิ่นมาเขียนเป็นโตให้ดอกบังเอิญที่ว่าอั่นย้ายมาอยู่ใหม่ปีหนึ่งปีสองนี่ก็กางมุ้งนอนแก่มุ้งมันเป็นไปเลยตัวเลขให้เลย
มันเป็นเลขให้เห็น
เออเป็นเลขให้เห็นเลย
แม่ก็เลยเอาตัวเลขไปเสี่ยงโชค
อืม
ก็ถูก
ถึก
บัดนี้ถูกมาจั่งใดถูกจักงวดแล้วแต่ละภูมิเจ้าที่ให้เพิ่นให้จักงวดแม่
เพิ่นก็ให้ห่างๆอยู่ดอกว่าคันยามหมู่เฮาบ่มีบ่หยังเพิ่นก็ให้มาเด้
ยามสิหมด
เออยามสิหมด
เพิ่นก็โปรดก็ผายสิบ่คะ
เพิ่นก็โพดก็พายอยู่เว้าก็สาธุเพิ่นดีอยู่เจ้าที่
สาธุเด้อ จ้ะแม่
อืม
แสดงว่าคุณแม่ก็ สิมีโชคลาภจากความฝันเทิงเอื้อยเทิงน้องบ่แม่นบ่
อืม อืม
แสดงว่าคุณแม่ฝันว่าได้เงินจะมีโชคจั่งซี้บ่แม่
ก็บ่ว่าก็แต่ว่าความพันน่ะเพิ่นเอามาให้คือ5,000แต่ว่ามีแต่แบงค์ซาวก็เลยมันตรงกันกับเลขให้มาก่อนแหละนั่นนะ
ครับ อืม ที่เลขให้มาก่อนคือ620บ่แม่
5,000
แม่น
ก็เลยมาตรงกับ20
อืม
ครับ
เพราะว่ามันมีแต่แบงค์ซาวเขาเอา
ให้
ครับ
มานั่น 5,000
แบ่งเศร้านี่มีเงิน5,000
แม่น
อันนี้เฮาตี50นำอยู่บ่จ้ะ
บ่ได้ตี
เอาบ่ได้ตี
บ่ยายเอาแต่20นั่นน่ะ
ไม่ อ๋อแต่คุณแม่ก็เอาแค่620คือเก่า
เออ
มันมีแต่แบ่งเศร้า
มันมีแต่แบงค์ซาว
นี่ แต่ว่าแอดมินก็คิดอยู่เด้คันว่า5,000เนาะเธอมัน50เนี่ยจะได้ละบาดนี้
ก็แล้วแต่อันหมู่เจ้าอันนี้ก็ได้คันสิไปขยายออกไปก็คือมันสิมี50ก็ได้
คันไผมีทุนก็ลองขยายเอา
แม่นค่ะ
เนาะ
แต่ว่าของยายนี่เอาแต่20น่ะ620น่ะสามตัว
อืมโอ้อันคุณแม่เพิ่นบ่อันขยายตัวเลข
บ่ยายบ่ขยาย
แสดงว่าย้าน FC เบิดเงินหลาย <laughs> แม่นอยู่บ่แม่
แม่น
ก็จักสิขยายไปเถอะเราบ่มีเงินซื้อเฮ็ดจั่งใดแม่นบ่
ก็แม่นนั่นแหละ
แต่ว่าคันนี้แม่ฝันแม่นถ้าผู้ชมได้ฟังกะ ถ้าอยากขยายก็บ่ว่ากัน
อืม
เอาเป็นตัวกันไว้ซะพี่น้อง50ก็ได้
เออกันหน่อยซะจุมเจ้าเขาแต่ว่าของยายนี่ยายบ่ขยาย
ย้ายอันเน้นๆเลยบ่ครับ
เน้นๆเลยล่ะ 20 นี่เออเน้นที่สุด 20น่ะ
20นี่บ่ครับ ครับ
เอาแม่
สองตัวเน้นที่สุด20สามตัวนี่เอาเต็มๆเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า
620
แม่อันเราย้ำความฝันที่ว่า620ให้ FC ฟังใหม่นะคะ
อันมื้อนั้นนะ คืนที่ยายพันนั่นนี่บ้านเขานี่บ้านหลังนี้
ค่ะ ค่ะ
เขาตายไปแต่ล้นเลยเนี่ยบ่เคยได้พันเห็นจักเทื่อ ผันมาพันเห็นมื้อนั้นเขาผัดขาเราตึมขาแล้วผัดขาตายแล้วผัดเอาหัวเรายิกยิกยิกลงน้ำนะ
โอ
ยายก็เลย้ตีหัวเขาเป็นหก
อืม
เพราะว่าพันเห็นคนตายผู้ที่ขาเขาน่ะมันสองคน
ค่ะ
พอมัน
ก็เลยตีเป็นสองบ่แม่
แม่น
ก็เลยเป็นเลข
620
อันนี้คือคุณแม่เพิ่นตีให้ก็คือเป็นความฝันที่เพิ่นฝัน
อืม
ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็มางวดที่สองนี่ฝันว่า คนเอาเงินมาให้5,000 แต่มีแต่แบ่งเศร้า
อืม อืม
แม่ก็เลยย้ำว่าจังได้20ก็มาบ่
20นั่นยายมั่นใจที่สุด
ตัวที่มั่นใจแม่นบ่นี่
จ้ะ
จะได้คันภูมิเจ้าที่เพิ่นสิให้กะ ถือว่าสิเป็นโชคสามตัวนะคะท่านผู้ชม เพราะว่า แม่จอยกับเขาสามตัว
อืม
ภูมิเดียวกันกับของแม่นาง
จ้ะ
อ่ะแสดงว่าแม่นางงวดที่ผ่านมาได้สามตัวกันบ่ครับ
บ่
แม่นางบ่ได้
อ๋อ
ยายบ่ได้เล่นเลย
สาม
ครับ
งวดว่าฮะ
เพิ่งมาฝันใหม่เนาะครับนี่เนาะ
มาพันต่องวดเลย
ครับ
แม่นางเพิ่นให้3003เนาะค่ะ
อืม
งวดวางหันเนาะ
งวดก่อนนั่น
มันหลุดแต้มหนึ่งเนาะ
มันหลุดแต้มหนึ่งคือกันกับ93นั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าแต่ละงวดนี่คือสิบ่ให้เลขหลายเด้เนาะแม่ให้แค่คู่เดียวแม่นบ่
บ่ คู่เดียวหางเดียวยายเล่น
ให้แค่
น้อยๆแคนๆเอาเน้นๆ
แม่น
ครับ
หางเดียวเม็ดเดียวเนาะแม่เนาะ
หางเดียวเม็ดเดียวเลยของยาย
ครับ
ย้ำตัวเลขให้ FC ฟังหน่อยจ้ะตัวใดก็
620ลูก
มั่นใจบ่
มั่นใจ
มั่นใจในความฝันบ่คะ
จ้ะ
ถ้ามันมามันก็สิมา
มา มา
ตัวนี้
ตัวนี้20นี่มาแน่นอน
มาแน่นอนเหรอแม่
ค่ะ
ปาดแสดงว่าแม่มักคักว่าตัวนี้
<laughs>
<laughs> จะมาโทรหาแอด
สาธุเนาะแม่เนาะ
สาธุ
มิน
ครับ
จ้า
ขอให้โชคดีมีโชคลาภนำกันด้วยครับได้เป็นความฝันของคุณแม่นางนะครับ
แม่โซ่ให้ FC เบิ่งเลยจ้ะ ท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวแอดมินโชว์ตัวเลขให้ดูนะคะ
พาไปเบิ่งนำกันนะครับ
เป็นตัวเลขความฝันนะคะของ แม่นางนะคะผู้ใดชอบกระจัดคัดกระพานเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อนำเสนอแนวทางเท่านั้นนะคะ เล่าความฝันให้ฟังเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ620นะคะ คุณแม่ชอบมากที่สุดจะเป็น20นะคะ
ค่ะ
อ่ะวงกลมมาให้แล้ว
เนาะแม่ แม่นบ่
20มาก
เน้นย้ำ
เน้นย้ำเลย
ตัวใดเน้นย้ำตัวใด
20ค่ะ
20มาแน่บ่แม่
<laughs>
มาแน่เอาแม่เอียงมาทางนี้นะครับให้ FC ผมเบิ่งน้ำแน่ชัดๆนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ
เป็นความฝันของคุณแม่นางนะครับ
ขอให้ FC นะคะ
620 นะครับที่เน้นๆแม่นางเพิ่นให้เน้น2ตัวคือ20นะครับ
620 เด้อพี่น้อง 20
3ตัวก็จัดแน่นๆนะครับด้วย620นะครับ
ค่ะ
อ่ะก็ขอขอบคุณแม่นางนะครับผู้ใดเขามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเนาะแม่เนาะ
สาธุ
อ่ะ แม่นางเพิ่นก็เล่าความฝันให้ฟังนะครับกันตีจากความฝันนะครับ
ค่ะ
ปกติพุ่มเจ้าที่มันก็ดีๆเพิ่นมาบอกเท่าละ2 3โตได้ตรงๆเนาะแม่เนาะ ครับ อ่ะผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ สวัสดีครับ
<laughs>